นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลออนใต้ ว่าประชาชนในพื้นที่ประสบปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอ ทำให้ประชาชนในหมู่บ้านขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและบริโภค ประกอบกับประสบปัญหาบ่อน้ำบาดาลที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาไหลออกมาน้อย ซึ่งอาจเกิดจากเศษตะกอนขวางทางน้ำ ทำให้น้ำไหลเข้าบ่อช้าลงกว่าเดิม อีกทั้งใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง จึงส่งผลให้ประชาชนในหมู่บ้านเกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก นายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าทำการแก้ไข ดำเนินการเป่าล้างทำความสะอาดบ่อบาดาลจำนวน 9 บ่อ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ในนามของพี่น้องตำบลออนใต้นะครับ ขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้อนุญาตให้เครื่องจักรในการเป่าบ่อน้ำบาดาลนะครับ โดยผ่านท่าน สจ.ปูน ซึ่งเป็น สจ. ในเขตพื้นที่ของอำเภอสันกำแพง รับผิดชอบในเขตตำบลออนใต้ตวยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในนามของพี่น้องตำบลออนใต้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านนายก และก็ขอบคุณท่าน สจ. ปูนนะครับ ที่มาดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยบ่ทิ้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่เฮานะครับ ดูแลในเรื่องของน้ำ ในเรื่องของถนนหนทางมาโดยตลอดนะครับ ในนามของพี่น้องตำบลออนใต้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณไว้ ณ โอกาสนี้ตวยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
ในนามของป้อกำนันนะครับ เพิ่มพูน ชัยสิทธิ์นะครับ กำนันตำบลออนใต้ ก็ขอขอบคุณท่านนายกพิชัย เลิศพงษ์อดิศรนะครับ ที่ได้นำช่างเป่าบ่อประปานะครับ ได้มาบริการให้กับพี่น้องชุมชนในตำบลออนใต้ทั้ง 11 หมู่บ้านนะครับ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของภัยแล้งที่จะถึงในฤดูกาลต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ดูแลนะครับ ในทุกพื้นที่ทุกมิติ บ่ว่าทางด้านถนนหนตาง บ่ว่าจะเป็นน้ำท่าหรือว่าคุณภาพชีวิตนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
เมื่อได้รับการประสานงานมาจากทางเทศบาลตำบลออนใต้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาน้ำประปาไม่เพียงพอทำให้พี่น้องประชาชนขาดแคลนน้ำที่ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภค ประกอบกับประสบปัญหาบ่อน้ำบาดาลที่ใช้ในการผลิตน้ำประปาไหลออกมาน้อย ซึ่งอาจเกิดจากเศษตะกอนที่ไปขวางทางน้ำทำให้น้ำไหลเข้าบ่อช้าลงกว่าเดิม อีกทั้งยังเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งที่ส่งผลให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการ เป่าล้างทำความสะอาดบ่อน้ำบาดาลในเขตพื้นที่ของตำบลออนใต้ เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ต้องกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน ในเขตพื้นที่ของตำบลออนใต้ และได้ส่งเครื่องจักรในการเป่าบ่อบาดาลมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของตำบลออนใต้ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตาพ่วงตรงนะคะ หรือสจ.ปูน ต้องขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตของตำบลออนใต้ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้ส่งเครื่องจักรมาดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ในครั้งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ